สนับสนุนโดย Olay Natural White ผลิตภัณฑ์ Rejoice Ambi Pur Car เข้าสู่เช้าวันใหม่กับภารกิจสุดท้ายเพื่อคัดเลือกสาวงามตัวแทนชุมชนให้เหลือเพียง 5 คนที่จะได้สานฝันต่อภารกิจในวันนี้นักสรรหาท่านใดจะมามอบภารกิจสุดท้ายเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ
สำหรับวันนี้ตื่นนอนมาก็ทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยแล้วก็ลงมานั่งเล่นกับเพื่อนๆ
ออกอากาศแค่ครึ่งชั่วโมงเองอะ น้อยเนาะ เผ็ด จะทำเป็นเช็ด เฮ้ยเหม็นจังเลย ปลาร้า
ก็มานั่งคุยกันว่า แต่ละคนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงกดออด
วันนี้คนที่มาหาคือนักสรรหาคนหนึ่งที่หนูรอคอยเข้ามานานมาก หนูรอมานานไม่รู้ว่าจะมาวันไหนก็คือพี่เมย์ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะอยู่ในบ้าน สบายดีไหม
พี่เมย์เขาเป็นคนที่สวยมากค่ะแบบหน้าเขาเรียวเขายิ้มแบบมีเสน่ห์สวยสวยกว่าในทีวีอีกค่ะ
วันนี้พี่มาเนี่ยมาเยี่ยมทุกคนด้วยนะเพราะว่าเรายังไม่เคยได้เจอกันเลยอย่างเป็นทางการนะคะนอกเหนือจากนี้แล้วที่พี่มาเยี่ยมแล้วพี่ก็มีภารกิจ ให้ทุกคน มีโอกาสได้ไปเลือกซื้อเสื้อผ้า ที่จะใส่ไปออกรายการทีวีแต่ คุณจะต้อง mix and match ในการเลือกเสื้อผ้าให้ตรงกับบุคลิก รูปร่าง ลักษณะของตัวเอง และมีเงิน 1,000 บาท มีเวลาให้ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะที่แพลตินัม
ไม่รู้จักสถานที่เลยค่ะก็คือไปแบบคน เหมือนภาษาหนุ่มบ้านหนูบอกว่าแบบมืดตึ๊บอะไม่รู้อะไรเลยมืดตึ๊บ
ที่สำคัญไม่ใช่แค่แต่งตัวสวยอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวกลับมาแล้วเมื่อแต่งตัวแล้วต้องเลือกทรงผมให้เหมาะกับเสื้อผ้าของเราด้วย และทำเองด้วยนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเดี๋ยวเจอกันขอบคุณค่ะ
ภารกิจการช้อปปิ้งเพื่อหาชุดให้เข้ากับตนเองในการออกทีวีก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะครับโดยน้องๆก็ได้มาหาซื้อชุดที่แพลตินัมประตูน้ำโดยมีงบให้คนละ 1,000 บาทในเวลา 30 นาที การเลือกซื้อชุดนอกจากความชอบส่วนตัวแล้ว ยังต้องคำนึงถึงรูปร่างและกาลเทศะของงานที่จะต้องไปด้วยนะครับ
กำไร
หนูก็เดินที่ชั้นแรกเลยค่ะ แล้วก็ตัดสินใจซื้อที่ชั้นแรกเลยไม่เดินขึ้นไปชั้นอื่นด้วย เพราะเป็นเวลาที่จำกัดด้วยค่ะ มีเวลาแค่ 30 นาที
ลองดูเนาะ พี่ตัวเท่าไหร่คะ เอาตัวเนี้ยค่ะ เท่าไหร่คะ ไปเลย
มันเหมือนมีเวลามาเข้ามากดดันเรา แล้วทำให้เราตอนนั้นแบบเหมือนลืมอะไรไปเลยอะทั้งที่จริงๆอะดีเป็นคนชอบแบบแต่งตัวอะไรอยู่แล้ว แต่แบบกลับกลายเป็นว่า ทำเวลาได้ไม่ดีเลย
เอาตัวนี้เลยค่ะ ถอดมาเลยค่ะ ได้
หนูเดินเดินดูทุกร้านหนูก็วิ่งดูบ้างเดินดูบ้าง มันมีเสื้อผ้าเยอะมากอะค่ะ เยอะมากจนเราไม่รู้ว่าเราจะเลือกแบบไหน ไม่รู้ว่าแบบไหนจะเหมาะกับเรา
ตอนนี้น้องๆทุกคนต่างก็ออกตามหาชุดที่ตนคิดว่าเหมาะสมกับการไปออกรายการทีวีกันแล้วล่ะครับ
โอ้ย เลือกยากจังเลยอะ
ความรู้สึกตอนที่เดินช้อปปิ้งค่ะก็คือตื่นเต้นมากแล้วก็กดดันด้วยเพราะว่าหนึ่งตื่นเต้นเราเลือกซื้อเสื้อผ้าไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยู่ที่บ้านก็ใส่เสื้อผ้าแบบธรรมดาไม่ได้ใส่ชุดแบบสวยๆอย่างนี้
การเลือกซื้อเสื้อผ้านี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของสาวๆเลยนะครับ เพราะว่าเสื้อผ้าจะช่วยลดจุดด้อย เสริมจุดเด่นได้ หากเรารู้วิธีการแต่งกายเป็น
ที่แบบนี้ก็สวยนะแต่ว่ามันไม่มีแขน <laughs> ไว้แขนใหญ่อะไม่รู้
ถ้าในใจมายคิดก็จะอยากได้เป็นกระโปรงยาว แล้วก็เสื้อปิดตรงต้นแขนนะคะ เพราะว่ามายจะดูแบบแขนใหญ่
สวยไหมเนี่ย
สำหรับชุดของหนูก็คือหนูชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าปกติจะเป็นคนแบบแต่งชุดแบบหวานๆแนวหวานๆอยู่แล้ว
มีสีที่แบบ จิตจาดไหมคะ
เวลา 30 นาทีใกล้จะหมดแล้วนะครับ ต้องรีบกันหน่อยละครับ
ตอนนี้เครียดมากเลยค่ะ คือหาเสื้อที่จะเข้ากับกระโปรงยังไม่ได้เลยแล้ว คือต้องแบบไปงานนิดนึงออกแนวแบบเรียบร้อยเรียบร้อยนิดนึงอะค่ะ แล้วก็ตอนนี้เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เสื้อก็ยังหาไม่ได้แล้วก็รองเท้าอีกอะค่ะ เครียดมาก
และตอนนี้น้องๆทั้ง 7 คนก็เลือกซื้อชุดที่จะออกงานกันเรียบร้อย ก็เดินทางกลับไปที่บ้านบันดาลฝันกันแล้วล่ะครับ
มาถึงแล้วเป็นกันบ้างคะ
ตื่นตาตื่นใจมาก
เสื้อผ้าเยอะมาก บอกแล้วเห็นไหมสวยเลือกไม่ถูกเลย ว่าเดี๋ยวพี่มีเวลาให้ทุกคนไปเปลี่ยนชุดนะแต่งหน้าทำผมเอานะพร้อมยัง พร้อมยังคะ พร้อมค่ะขอนะ สวย และ สวยด้วยแล้วก็อยากจะดูซิว่าแต่ละคนเนี่ยเลือกมาได้เหมาะกับตัวเองหรือเปล่าพร้อมแล้วนะคะกับภารกิจนี้เริ่มเลยไปเลยค่ะ
ตอนนี้น้องๆทั้ง 7 คนก็แต่งกายชุดที่ตนไปซื้อกันมาแล้วครับโดยที่คุณเมย์ก็มาช่วยดูความเรียบร้อยให้ด้วยแหละครับ
หลังจากที่แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยก็ออกมา present ให้พี่เมย์ดูว่าชุดของเราเหมาะกับเราไหมเป็นยังไงบ้าง
ให้แต่ละคน แหมออกมา present ชุดให้คุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็พี่ดูกันหน่อยละกันอ่ะแอนนาละกันค่ะทำไมถึงเลือกชุดแบบนี้สไตล์นี้และเลือกผมทรงนี้รองเท้าแบบนี้คะ
พอคิดว่าตัวเองเป็นคนดูหวานๆก็เลยเลือกชุดสีที่ดูหวานๆเป็นกระโปรงให้ดูเป็นผู้หญิงค่ะถ้าที่เก็บผมเพราะว่าคิดว่าตัวเองน่าจะเปิดหน้าเหมาะถ้าปิดหน้าก็คงจะไม่เห็นอะไร
โอเคขอบคุณค่ะ มาถึง น้องดิส
ของดิสนะคะที่ดิสเลือกสไตล์นี้เพราะว่าดิสเป็นคนอย่างเงี้ยค่ะคือเลือกเป็นแบบสไตล์ตัวเองเอาแบบว่าให้ธรรมชาติที่สุดอะค่ะแล้วก็ที่เลือกสีเขียวเพราะว่าเหมือนกับเรามีผิวที่แบบว่าค่อนข้างขาวอะค่ะแล้วเราก็แบบว่าเหมือนกับต้องสร้างจุดเด่นให้กับตัวเราเองก็คือต้องเลือกสีที่แบบว่าฉูดฉาดนิดนึงเพื่อให้เหมือนกับจุดประกายตัวเองขึ้นมา
โอเคเยี่ยมมากขอบคุณค่ะ น้องน้ำอ้อยค่ะ
ว่าก็จะเป็นแบบสนุกสนานร่าเริงก็เลยแบบกระโปรงสั้นนิดนึงเพราะตัวเอง
ค่ะ
ไม่ชอบแบบรุ่มร่ามเพราะเป็นคนเตี้ย
ค่ะ แล้วเสื้อ
เสื้อก็แบบโทนสีอ่อนนิดนึงเพราะตัวเองเป็นคนผิวเข้ม
ขอบคุณค่ะ ต่อไปน้องน้ำฝนค่ะ
ก็คือที่เลือกชุดนี้เพราะว่าลุคตัวเองดูเป็นแบบผู้หญิงหวานๆนะคะ ก็เลยเลือกสีแล้วก็ชุดที่แบบออกแนวน่ารักสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่เลือกมีแค่สร้อยคือ ไม่ให้มันเยอะเกินไปอะค่ะ ให้มันแบบเด่นอยู่ที่ชุดแล้วก็สร้อยเราอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ที่เลือกชุดนี้นะคะ เพราะว่าโยไม่กล้าใส่หวานๆนะคะ เป็นคนจะชอบใส่โทนสีเทา โทนสีดำสีมืดๆหน่อยค่ะ พอดีอยากให้สีผิวเด่นขึ้นด้วย เพราะว่าเป็นคนผิวคล้ำอะค่ะ ก็เลยไม่อยากจะใส่สีจี๊ดจ๊าดมากค่ะ ก็เลยแต่งตัวแนวล็อกๆมาเลย
ขอบคุณค่ะ น้องไมค์ค่ะ
หลอกไม้นะคะก็เป็นคนหวานๆก็เลยเลือกสีแบบชมพูเขียวๆอ่อนๆอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าสีผิวไม้เข้มด้วยค่ะก็เลยเลือกแบบนี้ปกติไม้ไม่เคยใส่อะไรแบบกระโปรงยาวๆแบบนี้เลยค่ะจะใส่แบบชุดเดรสสั้นๆมากกว่า
โอเคได้โอเคค่ะขอบคุณค่ะ น้องวิว
ของวิวนะคะวันนี้เลือกชุดเดทค่ะก็คิดว่าเหมาะกับตัวเองเพราะว่าตัวเองเป็นคนสูงค่ะก็คืออยาก จะให้ดูแบบ เข้ากับตัวเองค่ะ
ติดอยู่นิดนึงหนูสวยแล้วมั่นใจหน่อยนะคะ โอเคแล้วอ่ะถือว่าวันนี้ทุกคนทำได้ดีมากนะคะทำได้ดีมากเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็เอาเป็นว่า หลังจากนี้ตอนนี้ทุกคนก็เหมือนเป็นคนที่ออกสื่อแล้วฉะนั้นทุกคนหลังจากนี้ไปต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะไม่ว่าจะที่พี่บอกมาผิวพรรณ ผมการแต่งตัวทุกอย่างเลือกให้เหมาะวันนี้พี่เมย์ก็มาสอนทุกคนหมดแล้วหวังว่าทุกคนต่อไปจะดูแลตัวเองให้ดีขึ้นมากขึ้นไปอีกนะคะวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนโชคดีแล้วกันค่ะขอบคุณค่ะ ก็วันนี้นะคะที่กิจกรรมที่มีให้น้องๆเนี่ยก็เพราะว่าอยากให้น้องๆได้รู้ถึงบุคลิกของตัวเองรู้ถึงสัดส่วนของตัวเองรู้ในการที่จะเลือกแต่งตัวให้เหมาะหรือไม่เหมาะกับตัวเองทั้งในเรื่องของบุคลิกภาพแล้วก็เรื่องของแบบรูปร่างตัวเองแต่งตัวไงให้เหมาะแต่งตัวไงให้ดูดีก็เผื่อต่อไปน้องๆเขาจะได้มีทักษะแล้วก็มีเทคนิคในการเลือกการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมได้ถูกต้องตรงจุดอะไรเงี้ย
ลุ้นรางวัลกับ Miss Country Girl Thailand มูลค่ากว่า 1,300,000 บาทเพียงซื้อผลิตภัณฑ์ P&G ที่ร่วมรายการครบ 399 บาทขึ้นไป เขียนหมายเลข Miss Country Girl ที่คุณชื่นชอบลงบนใบเสร็จพร้อมเขียนชื่อที่อยู่ตั้งแต่วันนี้ถึง 13 กรกฎาคมนี้เท่านั้น